รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
รอบจานรอบโลก
เขามีความเชี่ยวชาญในการปรุงเนื้อรสชาติเป็นอเมริกันแท้ๆเลยนะครับ เขามีความสามารถในการทำม็อกเทลนี่คือโคโค่บาร์คุณผู้ชมครับ ทางเจ้าของร้านจะมาสาธิตการทำให้เราสอนเราด้วยคุณผู้ชมวันนี้จะสอนเราด้วย
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลก
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อยๆแล้วก็ไปดูเรื่องราวสนุกๆรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้ครับ
ครึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มสามเบรกชิม เที่ยว แล้วก็ทำ สาธิตครบเลยครับ
เที่ยวไปชิมไป
เที่ยวไปชิมไป
แต่ไม่ค่อยได้ทำ
ไม่ค่อยได้ทำ
คนอื่นทำให้เราทาน
คนอื่นทำเราไปเคาะไปแคะ
แล้วก็ชิม
นะฮะ
แล้วก็กินกับเขาอร่อยอร่อยรับรองว่าต้องอร่อยครับ
นี่ มาช่วงนี้ด้วยคุณผู้ชมกำลังเจริญอาหารเลย ไปเจริญอาหารเนี่ยครับ
หรืออะไรแปลกๆที่ท่านผู้ชมลืมไปแล้ว
ครับ
เราจะไปขุดคุยมา ไปกันต่อดีกว่าครับ
ไปครับ
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบจาน อร่อยไปกับสเต็กบนเรือสำราญหรูแห่งมหาสมุทรอินเดีย ไม่กิน ไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่สิงคโปร์กับเรือสำราญสุดหรูอย่าง Royal Caribbean กับร้าน Chops Grille เป็นสุดยอดร้านที่มีชื่อเสียงระดับโลกกับความโดดเด่นในเรื่องของสเต็กสไตล์อเมริกันแท้ๆ
ผมก็มีห่วงอยู่แล้วนะตอนนี้ห่วงหนึ่งแล้วนะ
ไม่ใช่
พี่เอ๋พาผมมาสี่ห่วงอยู่ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไฟ
เราจะไปไหนเนี่ย
ผมจะพามาที่นี่ Shop Grill นี่คุณผู้ชมครับ ร้านนี้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากอยู่ที่อเมริกาสาขาแรกนะฮะ นี่คือสาขาสองนะฮะต้องบอกถึงว่าความอร่อยเขาก่อนว่าเขาเจ๋งอะไรตรงไหน
เท่านั้นเอง
เขามีความเชี่ยวชาญในการปรุงเนื้อรสชาติเป็นอเมริกันแท้ๆเลยนะครับอเมริกันแท้ๆเลยนะครับ
ชัดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีฟู้ดเรื่องเนื้อต้องยกให้เขาเลยครับ Shop Grill ตามเราไปข้างในเลยฮะเชิญฮะ
เชิญครับ
เราอยู่ใน ภัตตาคารที่เป็นสาขาสอง สาขาแรกอยู่ที่อเมริกานะครับ สาขาสอง
นู่นไมอามี่เลย
ไมอามี่นะครับสาขาสองอยู่บนเรือลำนี้แหละฮะท่านที่มาท่องเที่ยวบนเรือแล้ว
ครับ นี่ นี่
เบื่อเบื่ออาหาร
โอเค
ที่เขาจัดไว้นะครับ ก็มาสั่งอาหารทานแบบนี้นะครับ
โอ้โห อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบที่พี่เอชอบพูดเรียกน้ำย่อยก่อน
เรียกน้ำย่อยนะฮะ
เรียกน้ำย่อยเรียกว่าพี่เอชอบเป็น beef eater นี่มาพิเศษเลยนี่ครับ
ครับ คุณผู้ชมดูสีสวยมาก
แต่เรา เราเราก็จะมีผักนี่หน่อยหนึ่งเท่านั้นเองส่วนนี้ของผมเป็น
ได้ได้ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียก lobster bisque มันจะเป็นแบบซุปข้นแล้วก็มีมีชีสอยู่ข้างบน
แล้วก็เอา lobster มาคั้น
เขาจะใช้ lobster หรือว่าใช้พวกเอ่อ shellfish แล้วก็มามาต้มคั้นจนแบบมากเลยแล้วก็ใส่ ครีมลงไปปรุงแต่งออกมาเป็นเรียกว่า lobster อันนี้ใช้ lobster
ขอสักหนึ่งคำเถอะ หืมหอมมัน
อย่าหาว่า
หอมมัน
ใช่ไหม
หอมมันเค็มอร่อยอืมอืมอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยเลย
อร่อยเลยเอาเลยทานเลยผมจะลอง
อืม
ซุปของผมดูสิ
เป็นไงฮะ
พูดไปแล้วเหมือนเหมือนทานฮอตช็อกโกแลต แต่ว่าเป็นกลิ่น lobster มันอร่อยมากเป็นความสดแล้วก็ได้ส่วนที่ดีเลยทั้งหมดของ lobster แล้วก็จะมีกลิ่นเอ่อ thick cream ที่ลอยหน้าอยู่บนนี้
อืมผมขออนุญาตทานอันนี้หมดอร่อยคุณผู้ชมอะ ขออนุญาตมาใกล้ๆคุณผู้ชมอะ
วางนะเออเออใกล้เดี๋ยวเขายกอ่อย
มันไม่ได้ต้องมีอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
นี่
อืม
โอ้ โหวางไว้นี่หอืมเข้ามาเลย
อ ม
อ่า so nice
อืม
อืม
อ๋อมีซอสสำหรับสเต็กมาถึงสาม
สามอย่างเหมือนกัน
แบบทีเดียวนะฮะ ไม่ครับ เออ
Thank you that's nice
โอ้โห
thank you สวยน่าทาน เอ่อขอกล่องหน่อยนะใส่ใส่กล่องไง
ทำไมฮะ ไม่ได้เอาจัดเสร็จใส่กล่อง
อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อไม่เอาไม่ได้ต้องขายนี่นะถ้าถ้าใส่กล่องไม่ต้องใส่พวกนี้ลงไปหรอก
ต้องก่อน ต้องใส่เดี๋ยวจะไม่อร่อยกัน
เดี๋ยวจะไม่อร่อยกัน
ครับ เนื้อนี่กริลมาเป็นความสุขที่ผมชอบก็คือมีเดียมแรออกมา ชมพูสวยงามครับ แล้วก็ มากับเจ้าน้ำสต๊อกที่คุณนิรุตเลือกให้ นี่คือ ตัวนี้เป็น red wine ไหมครับ
Red wine
อ๋อคุณผู้ชมเป็น red wine ครับ ชุ่มฉ่ำทีเดียว อืม อันนี้อร่อยมาก นุ่มมากอืม
จะลองดูพี่แกะนะครับคำพอประมาณ อย่างพี่เอ๋บอกอย่าตักใหญ่นักมันจะไม่อร่อย
คุณผู้ชมมื้อนี้ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะครับเนื่องจากว่าเหมือนกับเด็กโดดเรียนน่ะต้องเรียนอย่างนี้ จริงๆแล้วเราขึ้นมาบนเรือเนี่ยเรือห้าดาวแบบนี้มีการดูแลอาหารทุกมื้อครบถ้วนเลยนะครับเรียกว่า full course เลยทีเดียว แต่ว่าบางทีเด็กก็อยากจะโดดเรียนบ้าง โดดเรียนจากห้องเรียนใหญ่ๆ โดดมาจองภัตตาคารดีๆบนเรือนี้มีภัตตาคารเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารจีนนะฮะญี่ปุ่นนะครับ
คือห้า ญี่ปุ่น
อิตาเลียนเยอะแยะไปหมดเลยทะเล
ทะเล
เป็นความพยายามของเรือนะฮะที่ ไปเสาะหาภัตตาคารที่มีความเจ๋งในหลายๆเรื่องแล้วก็
สุดยอดฝีมือ
ไปอุ้มมาเลย แล้วก็มา set up ไว้บนเรือแบบนี้ นี่คือความเจ๋ง
แล้วก็มันก็คุ้มจริงๆสำหรับแกะนี่ก็อร่อยมาก มันมันยังมีความหวานของของเนื้อแกะอยู่แม้ว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบกลิ่นนะครับ แต่ว่าเจ้าแกะที่เขาทำมาซี่โครงแกะเนี่ยที่เขาย่างมาให้เราให้ผมเนี่ยทั้งหวานทั้งหอมกลิ่นแกะมันนิดๆเองไม่ถึงกับรุนแรงมาก แล้วเข้ากับเจ้า
อืม
red wine sauce นี่ได้เป็นอย่างดีและเป็น red wine sauce ที่แปลกและผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆแบบนี้
มันดูเนิร์ดๆนะฮะ แล้วก็รสชาติใช้ได้เลยครับ
ฮะ รสชาติดีมากเลย และเข้ากันกับเนื้ออีกคำหนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดอะ
สำหรับคนรักการรับประทานเนื้อคุณผู้ชมครับ ไม่ควรพลาด
ไม่ต้องเนื้อก็ได้นะ
ไม่ควรเอาทั้งแกะก็เหมือนกันเช่นกันครับ
แกะก็ได้นะ
ทีนี้บ้านคุณผู้ชมครับ